อุ้ยกูคือเองเลงค่ะ โอ้ยหอนหัวเข่าให้ อุ้ยไฟแรงไปพี่หอนหัวเข่า
มาแล้ว
มาไหมกันมาให้หรอก สวัสดีพี่น้องมาใหม่สกุลสกอนนะคะวันนี้ หวัดดี สวดสวด ฮะ มึงอ่อนบ่ มึงอ่านดูต้อง เดี๋ยวกูจะพอลบป่าเผาก็แล้วสิสุกไว้มาเห็นป่าเผาเป็นบ่
สวย
เห็นป่าเผาบ่โอ๊ยเห็นบ่จ้าเห็นบ่ สวัสดีค่ะสวัสดีหลายคนค่ะ
ชุดสดิ้งครับ
มาชมความล้มเหลวล้มเหลวค่ะรถเฟซบุ๊กเฟซแตกนี่มันไม่ได้เล่นหนังดอกไปหาดับหน้ารับจ้างรถ ไปขายหีต่อขายค่อยต่อรถผู้ใดกระไดมื่อนี่มันล้มเหลวแล้ว
ปาด ปาด ก็ว่าปาดไอ้น สดใช่อย่างเป็นหมอลำ
เมตาสี่มามือนี่สวดสวดแน่สี่มันไปเลยเฟซบุ๊กมันพังแล้วมือนี่ ยอดไรยอดก็บังคืนดอกมันเป็นไปทั่วไปที
ชวานวิทย์ขำ
สวัสดีบอกชาวบ้านเปียดมึงจะมาขำ ผู้ใดอีกอีภาษากรภาษาหยังนี่อีตูแต๋วแตก
สะอ่อนไหมพรม
บดีเลยนะมันเขาว่าเมืองไม่ได้ดอกอีสานตัวนี่มันบดีดอกเฟซบุ๊กมันล่มเหลวแล้วชีวิตกูมันล่มเหลวมันเหลือตาแต่มาควง
ชุดอะไรอีก
บ่มีเงินตัดทุ่มแล้วนายบงนายแบบมือนี่ ป่าเผากำลังสีฮอน แล้วมาหัวเข้ากูสุกแล้ว เต่าไฟฟ้าเนี่ยคือฮอนทะบู
เอาข่าวจำเลยว่า
ช่วงนี้สนุกสนานไปแดกแซ่บมาแล้วนัวแม่บุเรนนัวถึงอีถึงแตกสวยให้เราเหงาอยู่ในถาดแล้วสวยซื้อไปซิแตก
ชุดแดงแสลงใจตะกีวา
อีตากีอีวันคิดฮอดไม่ใช่ฝนคิดฮอดจ้ายายฝนหมีเขียว
เอ็งเพลง
สวัสดีผู้ใดดีเกซึ่งว่าอย่างนี้พนัดดัดอีหยังนี่ ผู้ใดอีก มันล่มแล้วข้างรถเฟซบุ๊กมันนี่มันไม่มีผู้ใดเบิ่งฮอต200คนดอก ล่มแล้ว
คือแดงจึงคึง
ผู้ใดอีก ว่ามาเพลงคือบอแดนซ์อันนี้เริ่มอย่างก้อนมือนี่ กองมาโชว์อยู่ไหนละอู โอ้ขอบคุณครับ ปลาเผาผักสด สวัสดีนิ้วมุกดาค่อยเสียกนะคะแล้วกันหลายๆคนไม่ว่าสิเป็น สวัสดีคุณแม่นะคะ คุณแม่หมู่บ้าน สลับพึกนะคะแล้วก็สวัสดีเก ล้มแล้ว สวั ดี3,000 คนเนี่ยคอยล้มเหลวแล้วพี่น้องเอ้ยเฟซบุ๊กปิดกันทุกอย่างปล่อยเขาได้พอกันแล้ว หรือว่าคุณจะไปจัดขึ้นวิทยุเท่าๆวะ ฮะ
ร้อนหน้ามาก
หรือว่าคุณจะไปหาจัดวิทยุเท่าๆสนะ หรือว่าอังไหนผู้ใดเข้ามาอีกสวัสดีพี่นัตตี้นะสวัสดีสุพีททั้งหลายแหละ สวย ความหีเขี้ยวคนมาลดดอกคันว่าตายจากกันนะ ฮักกันไปติดตามผู้น่ะเพจแตงโมวับเอือ
คือโอ่งแดงเนาะ
ปากเสียสวัสดีอีบอมมิสแกนสวัสดีอเพียวสวัสดี สนีนหาสวัสดีหลายคน
นมห่างมาก
ห้างจะเป็นคนได้ใช้เสียไหนเขาใส่เป็นชุดบายน้ำซุปผีก็สวยปะนี่ละบ่มีที่ไหนสวยซ้อนละเบอร์นี่
โอ้ยลืมว่าจะไม่อ่านเมนนิวลืม
อ๋อ ตามอะไรก่อนคะคุณตอง
ตำแคบหมูจ้า
วันนี้มีตำเดียวนะคะมาแบบโมโหค่ะเฟซบุ๊กล่มเหลวผู้ใดเสียธุรกิจยังกระล่มแล้ว แม่โอ่งอีตาลอีปากเสียไม่ให้รางวัลนะลูกชายเอาลูกชายมาเอาเงินเดี๋ยวนี้ 2,000 บาทค่ะ
เขาไปกินชาบูหุ่น
เอาตีอัดคิดฮอดหลายๆคนนะคะพี่น้องคิดฮอดคิดฮอดมุเจ้าโอ้เฟซบุ๊กปิดการมองเห็นลงคลิปลงหยังกับอะไรโอ้ย
ใส่เสื้อไหมพรมคือด่างใส่ป่าแท้จ้า
มึงกับพาพอมึงไปดักมาบกทำไมกันว่ากูเป็นด่างก็ได้
คอนเจนแฮอ้วน
ถ้ามาปากเป็นแต่มาติดด่างกูดีอยู่ด้วยล่ะ
อยากดูนม
ซุปป่าตัวผูเนาะ
อยากดูดนมพี่โมจังเลยครับ
ให้มันมาโดนมึงมากูเป็นงัว
มันบอกเป็นทุกคน
เลิศ บาหม้อด้วยวันนี้
หมอ
เลิศ
มึงก็คืออะไรอีผัวเล่าบักผัวเล่า
เออเลิศเลิศเลิศไปเลยจัดคลื่นวิทยุเถ่าๆคนกับเถ่าต้องเหมาะสมกับของเถ่า
เออซุปนุ่มซุปหนาเด็กน้อยจะเป็นสุเกิดมาใหม่จะเป็นสุมีคอนแทคเลนส์บ้านตั้งเกิดเนาะ
ๆชุดว่ายน้ำบวกห่วงยางจะไปเล่นน้ำใส่จ้า ได้อะไรกินแม่น้องบอมถาม
กูขี่ปิ้งขี่ตีมึงมาเพื่อนตาดทีอีมีสแกนฮีเมนกูสั่ง
สี่ขอนแก่นน้ำ เอา
น้ำท่วมเหรอครับเห็นพี่โมใส่หมวกแล้วกัน
ป่าคือเย็นอยู่ขึ้นมาอุ่นแล้วเดี๋ยวเราพลิกป่าก่อน ทำไมมันไม่ร้อนวะ หรือว่าเขาตัวแฟนคลับ
ปล่อยโปะตัวเอง
อุ้ยป่าไหมไหมนะคะคอยไม่ได้ไปลักป่าผู้ใดมาเลยหัวกาปิ้งไหมไหมเนาะพอเสียงรถตอนนี้พออย่างนี้นึง อีกนิดนึง
น้ำต่ำแท้หิวแล้วล่ะ
เขาพลิกป่าเผาอยู่ซุปปอบ
หิวข้าวสิไปหาอีบอมบา
มา นั่นเกียร์มาแล้วได้นี่
ปาดเนื้อเจะคองใส่น้ำนั่นอีอ้วน
กูจะปาดข้อเจ้าของกูล้มเหลวเฟซบุ๊กมันไม่กูเล่นเมื่อนี่ละสัวพี่น้องคอยสวย ปาดมันพิมพ์โลด
โมสวยจัง ฟาด ฟ้าวต่ำทำแม่หิวแล้วเร็วๆ
อุ้ยป่าเผาเนื้อฮอนๆนะคะ ปิ้งไม่ไหม้เนาะเขาบอกว่าขาอยู่ในห้องวันนี้เนาะ
หัวแต่เอามาแต่ตลาด
วันนี้จ้าหลายๆคนเรากินฮอดพี่น้อง เฟซบุ๊กปิดการมองเห็นให้ผู้เจ้าติดดาวไว้เด้อติดดาวไว้หรือว่ามาเม่นข่อยดูๆมันสิได้เห็นนะนะ
ตัวแต่แฟนคลับนั่นล่ะเขาว่า ป่า
ปลาสดจริงๆสดมากค่ะบรรทัดนี้สวัสดีพี่มีนะคะสวัสดีหลายๆคนค่ะสวัสดีไอ้เอากินฮอดกินฮอด
พี่โมเคยมีเพศสัมพันธ์ที่วัดไหมครับ
เคยมีค่ะวัดโนนสะอาดไปสีกับเน่นอุ๊ยแม่สู่กูคือบาปค่ะแค่กูเล่นปล่อยโปรเจ้าของ เน้นมึงว่าเน้นเรียกร้องบอตะกี้มีโปรแกรมวีแชทนอแชทมาหามุกกูให้มุกกูไปหาในวัดในว่า สมมติหูจักเป็ดตีนี่เป็ดวัดสุทัศน์
อีลมเหลวมากมากคอยมากอีลมเหลว
อีล่มเลวแล้วค่ะมือนี่เฟซบุ๊กกับปิดแต่ยังว่าเอาเห็นอีหยังเสร็จแล้วนี่
อยากบีบบักนาวหวดจังเลยค่ะ
มาบีบหัวจะแตกอีหยังอยู่นี่ ผู้ให้วาสัน
นมวัวแดงน้องเรด้าเกลุกอุดร
เขาปิดเลยบอกว่ามันหอนแล้ว เอาจานข้างทั้งไหนมานี่ เอาข้างบ้องไหนเอาขึ้นลมเหลวกว่าเก่าลมเหลว
เอามาใส่จานสิ
อีเปรมมาไปมาแล้วตีคู่เปรมมาไปแจงน้ำเลยค่ะมีสิเบาพื้นมันอยู่
มาแล้ว มาแล้ว
แกงมาแล้วตี บอกกล้าเบาญาติกูเบาพื้น
มันด่าเมื่อวานกินอาหารไทยเป็นเหรอคะวันจันทร์
มึงมาจับมาด่ากูดอกอีเปรมบ้ายอมรับปั๊บไปเข้ามาหลุดกับผู้ชายมาอีปอบ ไปเข้ามาหลุดกับผู้ชายมาบ้าเขาบ่หูแค่เจ้าของอ่ะโรงแรมจะไหนยังมาถามโมกูหน้าแตกมากูว่าเอ้ามึงมีเรื่องอย่างหน้าแตกกูว่าอยากเบามันหน้าแตกแห้งเออมึงทักมาหากูฮักพอมึงติดกูเลยบางสิเนาะบัดนี้เขาเรียกว่า
เลิศ
ผู้ชายมาหากูกูเลยพาไปโรงแรมกูนึกว่าเขาจะจำกูไม่ได้กูก็ปลอมตัวใส่แว่นเนาะจะไหนจะมาถามมาเมื่อนี้เพราะได้ไปถ่ายคลิปกับไปโม้บ่ครับปนายุมานลูด
อุ้ย4,000
อับอายค่ะก็สิเดี๋ยวเราคนดังดาวิกาผู้ใดก็อยากพูดจ้ะ
สีแดงคือลาบงัวคือลาบเลือดนี่แหละ
โอ๊ย มึงต้องเอานี่ออกคนนี้
เอาตั้งบนนี้เลย
มันสิบ่แตกติจาน
ไม่กูปิดแล้ว
ไม่ตรงเหล็ก
ไม่ร้อน
ไม่มันเป็นจาน
เอาต่อ
เซรามิก
สเลป
เอาเซรามิกอะไรครับ อุ้ยตองซอยกูแน่ทองซอยกูแน่แม่เนื้อปลาอุ้ยสูเนื้อปลาเฮียแล้วเอาหัวปลาขาด
ล้มแล้ว
ลบแล้ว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 
ได้แต่หัวป่าเด้อ กินแต่หัวป่ามือนี่
ตองมึงเอามาเร็วๆจานมาเร็วๆมันสีเฮีย เออนี่ปลาเผาแซ่บๆนี่
ไม่ได้สมหวังยังหรอก
มักพีเติร์นอัพรูปพี่โมพิธีก่อนโมสวยจ้า
มันสัวตัวมันขายนาฉันดีดีอีเปมเอิญอีเติ้ลนะแล้วบางน็อตตดเป็ดเป็ดอยู่ดากห้าพ้นนี่เอียนบาอย่างอีปอนกูก็ว่ามีหีคือมึงเนาะเพราะจะได้มีผัวอีปอนพ้อยแบบพัดปัตตานี่
นมอย่างมาอยู่ตามแถวว่ามันพุ่ง
โอ้ยแต่ผู้ชายดูดตายขึ้นอยู่แล้วยังเหมือนแรกน่ะนะสุสิบาอีหยัง ภาษาสนี่หิวหีบูดบูดจะมาสู้ตูดสดๆแบบนั้นได้ยังไง
ลมเหลวลมเหลวลมเหลวฮ่าฮ่าลมเหลวอีหลีแน่อีแม่
ผู้ใด ด่าฉันแน่ว่าฉันว่าอีลมเหลววางสิเฟซบุ๊กสิปิดจากนี้กันจากแล้วไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าจ้างคอยไปดำหน้าตัดอ้อยคอยกลับไป
คือว่าสุนีรับแขกคืออย่าง
เพื่อรับชมได้
สิว่าสุนีรับแขกอย่างว่าท่านสมัยให้
อีเปียมาซื้อสุนีหรือเปล่า
เอออีสุนีรับแขกอุ๊ย ครูเปรมจ้างช้ามายาใหม่ซื้อมาอย่างเกาะพี่แหนม
พี่แหนมบันเทิงศิลป์
พี่แหนม
พี่แหนมบันเทิงศิลป์แล้วอีเปรมมันเปลี่ยนซื้อแล้วอัพ
ตะวันรุ่งที่ทุ่งกระเทิน
ตัวจริงพี่โมเหมือนเนยโชติกามาก
ผู้ใดล่ะกูมาอยากเหยียบปากมันเถอะ
นมชิดมากค่ะชิดรักแร้
ปลาเผาพวกผักปลาเผาสิบางสายสิตาบะคุ้งแล้วนะ
อีล้มเหลวสมน้ำหน้ามึง555
เอาวะก่อน ผู้ใด
สุรศักดิ์บอกว่าอีล้มเหลว
อันนี้ขวดจักบาทก็35 บาทแม่บัวเลี้ยนเราเหงาอยู่ถาดซื้อแล้วเนี่ย <laughs> ให้แล้วในท่าสีถาดไม่แน่กะแม่บัวเลี้ยนเป็นแพ็คกับมี เป็นแพ็คกับ35 บาทมาชอบบทปัญหาของขาแหลกที่กระแตแล่ดำกับมีแม่สีลมเร็วก็ต้องเฝ้าขายของสิราคา
แม่โมคือนาจาแผ่จ้าพุงเองเหล่งพี่ส้มโอ
ปากเสียเนาะสมโอกระไดเถ่าว่าอยู่สมเถ่าอีหลีกระถ้อยเถ่าเถ่าวะสันผู้ใดสิมาอยาก
ผมสวยคนกะงามนอ
อยากสี่บ่ล่ะ
บักฮามึงเอ้ยคือรอแท่นอ
อุ๊ย ป๊าดไม่ผู้ใดเซ็กซี่ทอกูมึงนี่มึงว่ากูเซ็กซี่บอ
ได้นะ
ได้ไหมวันนี้พี่ฉัดเข้ามาดูไหม สวัสดีพงศกรนะคะบาร์ตี้
โมอีเปมันแอบดูแต่บอสเปิดเผย
อีคุกเบมันแอบเบิงอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องด่ามันเลยมันเปลี่ยนซื้อว่าแหนมนี่มนทนัทเข้ามาแล้วนี่
นี่
ป้าจะเป็นถึกสี่นะหนูลอยวันพันเทียฝนสะพอฝนมันตกดูนะอีเปรมถึกสี่สู กูดีใจนะแม่มันอยู่แม่มันสิได้ลูกเคยสวัสดีโยชินะจ๊ะต้อนรับความล้มเหลวให้กับเฟซบุ๊กหน่อยค่ะสวๆไปน้ำหามุขอยโยชิบอกแฟนคลับตามหาน้องโยชิที่ไหน น้องโยชิก็ไม่ไปไหนไกลหรอกค่ะมาหลกมันให้พี่แตงโมพี่แตงโมเป็นซอเปิดอันลานมัน
ไปกินอาหารน้ำไผ่สีเขินอายอย่าง
โป๊ะมาก
สุยเป๋บอดีเนาะอีห่านี่มึงมาปล่อยปอกกูจะทุบเอาอยู่
5,000 คนนะ
แม่ทรงผมโยชิเมื่อคืนยั่วมาก
สวัสดี5,000 คน
เมื่อคืนนี้ต่อเห็นซะผมโยชิไอ้ฉันกลัวมันห้างไกล ห้างไกลห้าง
มากรูปพี่เติ้ลอาบ
ผมมันนะ
เพชรอีกบอเพชรบอ
วันนี้ทำไมใส่ ชุดผู้ลูกเสือ
ปากเสียเนาะ
เอาเผ็ดๆเลยโม
บักพริกหน่วยใหญ่ๆค่ะอุ้ยคือคนไทยบักพริกหน่วยใหญ่ๆของแม่ยายสำแดงเอา
โมเอาเผ็ดๆเลย
เฟซบุ๊กล่มเหลวพี่น้องเอ้ยข่อยลบคลิปบ่ได้ดอกประกาศไปทั่วๆกันในเด้อค่ะพี่น้องพากันติดดาวไว้มันจังสิเห็นว่าอาบอีหยังมาข่อยไปสีก็บักใด เฟซบุ๊กปิดการมองเห็นซุมือค่ะทำมาหากินมาได้แล้ว จ้างคอยไปทูเฮียนล้างจานได้เด้อ
ครูเปรมพูดเรื่องพี่โมอีกหน่อยค่ะ
พุ่น
คือ
มาปั่นกันเด
คือลูกหมูสีแดงลองอูดอูดอูดนี่ล่ะสวัสดีพี่แพรวพราวหน่อย
สวัสดีแพรพาแสงทองนะคะเจ้าของผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงค่ะแต่ฟังได้เพลงเดียวกับเพลงน้ำพองสารน้ำพองร้องไห้
สมพอไปกินข้าวกินอาหารญี่ปุ่นเนาะสิได้แต่งงานแล้วมือคืนกับซ้อม
บ่แมน
เอามาอย่างนี้โม
มันได้อย่างอีเป็ดโอ้ยมึงเอานี่ออกก่อนไม่
เออ แซนต้าคอร์ส
ผู้ใดว่าเส้นตักคอนบักเลี้ยด่าแมนบอบักฮาเก๋ผู้ให้หลวงอย่าไปเอามันเด้อค่ะมันกล่องก้นเก่ง
เรดาร์
ใส่เสื้อแดงๆนี่ว่ามันพาสังกัดจักจ้าน้องเดียวน้องสวย
ชุดสีถูกใจมาก
แล้วบอกพันใส่สุดอีหยังก็น้องเดียวมันขึ้นสุดผักเขามากว่ามันสิไปนอน กวนพ่อใหญ่สิไปอาบน้ำยุห่วย
อันมึงเคยเห็นซุ้มหมอนคิดใหญ่ๆบอที่เขายัดอะ
<laughs> โอ้เขายัดไปจะเป็นของสมมาผู้ใดว่าอย่างอีกค่ะ
หน่วยใหญ่ๆไหมเออ แมน ทีเดียวคือหมอนคิดล่ะ
ล่มเลวล่มเลว
ไปสีกับไผ่จางจักบาทผู้ชายคอยสิโค้ยแข็งเจ้านี่
ผู้ใด
เขาว่าให้มึง
โอ้ยกูย่างออกไปเขาค่อยแข็งขาพุ่น
ลม
เลี้ยงแถวกลัวมันต่อ
อีบอมบาใส่ชุดนี้ไปหลังมอกันแม่
ไปหลังบอกแม่จะพาไปวันนี้ไปไหนก็ไปชีวิตล้มเหลวไม่มีจ้างรีวิวอะไรแล้ว
สวัสดีสาวบัคคาร่าเอา
เอามึงมาเอาความเก่าความหลังมาบอกอย่างมากูเคยเล่นการพนันโมจัดการคนโพสด่าพุ่นบันนี้ดีดอกอีโบเด็กหน่อยโมโหจากว่ามันโพสด่าฉันว่าฉันเป็นพิธีกรบ่รู้เรื่อง พอมึงติกูสร้างความสนุกอีปอบกระเทยหัวหลุน สิบอกอีตอมสี่ด่ามัน
สวัสดีสาวบัคคาร่าพะนะเอาพูดอะไรเรา
อย่าลืมฟื้นความจริงที่ฉันไม่เคยเล่นบาคาร่านะคะอย่าพูดนะเดี๋ยวแม่ฉันไม่ได้ยินขอร้อง
เนียนจะดู
ฮะ
เนียนดูนะ ไม่เนียนมาดู
ไม่เรียนดูหรอ ว่าไม่เราใช่นอนนี่หรอ
กะลีเท่ามาแล้วเมียอีวุด
มาแล้วมากัดเฮ้าเมียอีวูดหนีซะนะสิพี่น้องเมืองอยุนี่มุเจ้าที่บ่เห็นมุข่อยนี่คืออีหยัง
อืม
เฟซบุ๊กมันปิดการมองเห็นค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยทำมาค้าขายกับบ่ขืนยังดอกเฮ้า
มั่นใจยังยะหล่อน
ไปขายหีโหลดยุพัทยาเนาะกูสิบินไปยุสู่
โมรัสถ่ายหนังเรื่องอะไร
มีคนซื้อกูบอกซุปแขกอารับซื้อกูบอกกับกูบินไป
ซื้อซื้อซื้อแต่ว่ามึงต้องสี่ดากแล้วเดี๋ยวโอเคป่ะ
โอ้กูจะสี่แม่มันเบิดละส่วน
เลิศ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 
ลุกลับเลิศ
เลิศ ไผ่โพดาพิธีกรบอกมาเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมา
มึงอย่ามาปั่นกูเลยอีเปมอีซาซัวเดี๋ยวกูจะไปถามหาเจ้าของรีสอร์ทว่ามันเอาผู้ชายไปสีใส่เขาจังหูจากมัน
คนอวดผีจังแม่นเล่นมืออื่นคือมาเล่นมือนี่
อวดพี่จะได้ฉันงามไปในหมู่เท่ากับเอาไปทั่วนะสัว อันนั้นเดี๋ยวพี่น้องติดดาวไว้หรือว่าไปเมืองในเพจแตงโมเพจของคอยอีกเพจนึงซึ่งน่ารักมากๆผู้ชายก็อยากเข้าไปติดตามซื้อว่าเพจซื้อว่าแตงโมอวบอึมภาษาไทยเข้าไปติดตามผู้เจ้าเทียนคอยเห็นแล้วไปทั่ว
ว่า
ต่อมานี่เหรอ
สวัสดีนะดาพรนะคะ
ไปตะวันแดงบอมือนี่
ไปแม่มันหมดเลยวันนี้ล่มเร็วไปแล้วชีวิตไม่ได้รีวิวอย่างดอกมือนี่
เลิศ
นี่เหรอเจียวโม
เฟซบุ๊กปิดมันปิดโลดกูจะตั้งบริษัทให้ไฟมาอยู่ให้โฟ
หอเรืองลีดตัดน้ำตัดไฟ อีเดียว
ผู้ใด เดียว
ขาวรีบวิ่งมา
พี่น้องตอนปีนึงคอยติดบัคคลานเป็นไพ่ในคอมบ่มีเงินจ่ายค่าหอเขามาตัดน้ำตัดไฟก็ต้องยอมนอนแบบบ่มีน้ำอาบแล้วก็บ่มีไฟเงียบเงียบย่านเขาค้างตัวเองย่านเขามาทวงเงิน
มองเหี้ย โอ้ย เหม็น
รอบนี้ปลาเมียนเด้อกูบอกเลย
พิธีกรบ่ยอมรับความจริงติบ่แมนคู่ขวัญติ
ผู้ใด
อุ้ยปั่น อุ้ยปั่นมาก
พี่เฟรม
พาดประเดี๋ยวเมนแห้งนี่ยังก่อน
สวัสดีพี่บาส
วันนี้หลายคนพี่น้องขาโอ๊ยกินหอดพักกันตีตาไว้อุ้ยเต่ามาดูด้วยแหละตอง
โอ้ยจริงไหม
อุ้ยอายจังเลย
อุ้ยน้องเต่ามานะ
อุ้ยเต่ามาสวัสดีน้องเต่า
เอาแค่โมให้แน่ เอาแค่โมให้แน่เต่ามา อันเซ่มาหุ้งที่ใส่ เดี๋ยวเสียงมันสิปอ
เมียอีบุตรบาซัวเนาะ
เต่าอยู่ไหน น้องเต่าเข้ามาดูนะคะแฟนโมเองค่ะเส้นมะละกออยู่ไหนพี่ต้องเส้นมะละกอหนูจะทำ
กินเต่ากินข้าวอย่างนี้ถามดู
เต่ากินข้าวยังนี่
สวัสดีตู้ไปรษณีย์สีแดง
เต่า
เมื่อคืนชอบพี่โมมากเลยค่ะตลกมาก ตัวก็ตลกแต่งหน้าก็ตลกอ่ะ
เอา ฉันรู้ว่ากูมันไม่อยากดีเลยแต่สุดท้ายมาอย่างกันแล้วเนี่ยแท้คนมันสวยทำไมก็สวยบอย
เต่า
ปัน
เต่าใดต้องบิกกี้มา
ยะสลองอะไรอีวิกิอีเทาผู้ใดสิมาสีอยู่นั่นบ่มีความเซ็กซี่คือฉันดอก
หนูรัดคืองามแท้จ้า
เห็นนั่งขวาขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยสู อย่าไปพาดพิงเขาได้ไหม
หนัก2 กิโลคือแม่เขานี่มักเต่าแล้วไปกินข้าวน้ำเขาไป พี่เฟรม
มึงมาผู้ใดผู้ใดหรืออีเปรมอีปอบเจ้าของงามหลายอีฮาไปสี่ว่าสันก็พอได้เมากูฟังดอกว่าอันค่อยเพิ่นแข็งออกมาจากทรงในเพิ่นกับว่ากล้าเปิด
วิ แอปไม่ทันแล้วตัวเอง อะไรแตกสวดๆอยู่ เตาว่า
เผาปลาเผา
<laughs> อีกรอบ
เตาปลาเผาน้ำจิ้มทำเองเลยนะ
<laughs>
แม่บัวเรียนจ้างเขารีวิวด้วย
อืม
เอากูก็เขินที่รีบา
อีพวก
เต่าอยู่ไหนอะคิดถึงจังเลย
เตาบอกว่าเตาอยากไปยูบา
วันไหนว่างอุ้ย
อุ้ยแม้มือใหม่ซัน
โอ้ยมือไม้สั่นนะอยู่บาร์วันไหนบอกได้เดี๋ยวโมจ่ายเอง
สงสารเต่าวันนี้นะที่โมไปกินอาหารญี่ปุ่นกับใครเอา
แหกแล้ว
ญี่ปุ่น
กูไปกินกับพ่อกู
วิเฟรมแรงมาก
อีเปรมนี่มาปล่อยโปรแล้วสูอย่าไปมักมันนะคะอีเปรมค่อยท้อแขนนี่คนขาเป็นต่อเพกอยู่
น้องเตาบอกว่าแสบคอไหมตัวเอง
ไม่แสบค่ะ นี่คือเสียงผ่าของเสียงที่ยันฮี
โอโอบอกเตาเลียนนิติศาสตร์นันติ
เอออีบิกกี้กูมาขาวอีเทา
เสียงคือจังหามค่าปากแท้ครับใส่ผงชูรสหรือยัง
เอากูใส่ผงชูรสหรือยังวะ
ยา
ต้นกูใส่ผงชูรสไปอันคอยใส่ผงชูรสไปจ้าตำแคบหมู
เพิ่งไปทางในอินเตอร์เมื่อคนก็มา
เอาต้นกูขอกระมาตีกูขอโทษ
เสียงเจ้าเป็นยังย่าย
เตาเขาใส่ผงชูรสนิดนึง
ทีมครูเปรมใครทีมครูเปรมกดหน้าวาวมา
โมใส่ พอแล้ว
นัวมากเลยไหม
ใครทีมโมกดหัวใจใครทีมครูเปรมกดหน้าวาวนะจ๊ะ
ใครทีมครูเปรมคนใหญ่ก็ออกไปเลยอย่ามาดูมันชีวิตล้มเหลวอีเปรมน่ะภาษาไปเอาเขามาบวชให้ย่าเขาก็ส่วนเขาไปสีแน่นอีหยังก่อม่านรวด
มึงใส่ผงชูรสสองรอบ มาดูกรุงเทพมาสิ
เขาไม่มีใครว่าหรอกเปรมไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องหลังไมค์หรอกพอไม่ไล่ออกไปหรอกความมีแหงไม่ปานีใคร
เต่าสวัสดี เต่าสวัสดีแม่เล่าแน่ไหวเล่าหลายๆเทือแฟนเต่าแฟนโมแฟนเต่าแฟนโม
อิจฉาเขาแล้วมึงว่ามันอย่างเอาตอนนี้ในใจครูเปรมอิจฉาเขาว่าเขามีคนมากหลายผู้ใดสิมากมึงจะหล่อนเจ้าของเตบเซฟอยู่ใส่ความสวยนมกับบะมี่แบนวสันนมค่อยถอด ต้องที่ช่วยกูเลยโอ๊ยไปเข้าตา บอกพี่เข้าตาต้อง
มอมมี่ทิชชู
เอาที่ช่วยแล้วกูดูคนตาออก โอ๊ยบอกพี่เข้าตาต้นเอาที่ช่วยแม่เนี่ย ต้น โอ๊ยแสบมากอันที่ชูเปียกชุบบอกนี้ใกล้ๆต้องไม่แสบมากมันตอนบอกพี่เข้าไปเลย
เดี๋ยวต้องไปล้างมือก่อนนะ เทมันต้อง
ปิดไลฟ์สด เดี๋ยวตอนเลยแล้ว ตอนบ๊ายบาย
ล้มแล้วแม่หลับ
อุ้ยขนตาหลุดเลยต้น เต่าไม่ชอบแล้ว
สวัสดีสาวโม พี่เป็นดี <laughs> อันนี้ตลกมากชอบครับ
โอ้ยอย่าฝ่าอย่าฝ่าก่อนเดี๋ยวมึงบอกไปก่อนกูแสบ
บาปแล้วบาทนี้ด่าหมู
โอ้ยคนตาหลุดทางนึงสร้างมันนี่บ่ามันต่อหลุดเป็นอย่างอีเปรมแสบตาสนิทกูว่าตายดอกอีปอบ
อุ้ยคนทีมครูเปรมมั้งเยอะมาก
คนก็ดู 6,000 คนอยู่นะโม
คอยทางกูแสบตา
อยากหัวคัก
มันอร่อยอยู่นะแต่ว่ามึงใส่ผงชูรสสองรอบแล้วอ่ะ
รอบเดียว
สอง
สองรอบหรอ
มึงอย่าออบว่าเตรียมถุงดำเด้อต่ำเซกะเททีมโลด
จะกินให้มึงข้ามยังไงผู้ใดว่าฉันกินบ่ได้นะฉันติดคนตาคางเดียว
โมปลาร้าใส่อีก
สวัสดีแม่สายลุงค่ะ
มันนัวแล้วนะ
แม่สายลุงเข้ามาดู
กูซิมึงมัน
อ่ะเอาไป
แม่สายลุงหนูยังไม่ลืมมาโชว์นะคะถึง Facebook จะล่มมาโชว์หมดปัญหาคนแรกมาโชว์หมดปัญหาคนแรกมาโชว์หมดปัญหากบคาแลคิดตะแลดำ
พี่โมทำไมสวยจังเลยครับ
เกินกูท่านในเศร้าแสบอยู่เดี๋ยวฝ่าวนะคะขอฉันทานรู้สึกคนแสบ อุ้ยไม่สวยเลย เต่าไม่ชอบแล้วมังต้องขนตาหลุดข้างหนึ่งอะค่ะ
มันล่มเหลวแล้วเศร้าอ่อนซาบักคุ้ย ทีมครูเปรมใครทีมครูเปรมกดหน้าวาวมาใครทีมแตงโมกดรูปหัวใจ
อย่ามาทีมนั่นทีมนี่เถอะอีเป็ดมันผู้ให้สมจังค่ะแม่พะนะอย่ามาเยาะเย้ยชนะอีบีอีแก่
ซื้อน้ำแดงไป บน อยู่ร้านคาบาเร่บ้านโนนม่วงวาดู
ผู้ใด
<laughs> ผู้ใด คืออย่างโม่อธิบาย
กูเสียเงินบาคาร่ากูก็เลยบ่มีทางกูเลยให้กูเลยซื้อน้ำแดงไปบนอยุมองเสาไฟฟ้าบานนม่วง
อ๋อ อ๋อเอาแสดงว่าพญานีรู้จักเหตุการณ์มึงดี
เสร็จแล้วกินยังไงเมืองว่ามาเลยผู้ใดว่าอยากกินมาได้กินได้นะคะตำแคบหมูอร่อยมาก
สวัสดีแฮกเจอกันหลังมอ
เอาเจอกันหลังมอนะแฮก เสียงห้อยยังไงเมืองต้องบอกกูมา
พ่อป่า
ได้ เอาตะปูลงกันบ่
อ้วน เออ
เอาลงก่อนเอาตานี้มาก่อนคนตาลุกทางตรงนี้มากันได้พี่น้องบักพี่เข่าตาหนู
คนอะไรตาบอดยังสวย
เอา
<laughs>
กูจะโตปากได้มันล่อย่องหรือว่าล่อเงี้ยด่ากันแน่นี่
น้ำลายแตกคืนนี้เจอกันหลังมอครับพี่แตงโม
เจอกันค่ะแฮกพี่พอมากแต่พี่จะติดขนตาใหม่ก่อนนะ
สวัสดีสาวโมกับแขกขายโรตี
อุ้ย มันเปิดอันนั้นกูเดี๋ยวมันเปิดซิงกูเดี๋ยวพยาคาโรตีอยู่บ้านแม่
เต
เท่าแขกกูอยากกินข้าวไรกูไปหาอมเว้นเขา สัวบอ
งามคักย้ายเห็ดเพาะ
ปลาเผาแล้วพี่น้องขาเนื้อแซ่บๆขอบคุณยุไซ
รัฐพลนี่คือผู้ใด
ขอบคุณยุไซ
นั่งคือหูจักชีวิตมึงดีเถอะ
น้องเป็นผัวกูตะกี้นั่งเลยหลุดจากป้าว่าไง
อ๋อ ป้าบอกว่าพี่โมมั่วเซ็กจังเลย
เต่าออกไปแล้วเหรอต้องอุ้ย
เตาไปแล้วกินน้ำแน่ครับ
เห็นว่าคนตาหลุด
แฮกบอกว่ากินน้ำแน่ครับเป็นตาแซ่บ
แต่แซ่บยุป่าเผาน้ำจิ้มเห็ดเองยุรานแตงโมแซ่บเบอร์ตัวละ100เท่าไหร่ก่อน150 บาทเป็นชุดบักไงโตบักไงขายของก่อนผู้เดียวว่าที่แตกสมบัติสัวแท้
กลัวหน้าอกแน่น
โอ้
ยายเว่าเรื่องนัดปูซ่าอยู่โฮมโปรเนี่ย
ลืมบอกโปรอีกแล้ว
อุ้ยสูโปไหลอย่าปล่อยโปโมไหล
เสื้อแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะพอดีผัว อย่าใส่เย็ดกับผัวค่ะ
อืม
อยากเห็นพี่โมใส่ชุดนี้มาหลังมอจังเลยครับเตาบอกว่ายังไม่ไปครับพี่โม บนห้องพาวลีฟวิ่งกับพระศึกใหม่มาจากเอาละ
800
เรื่องนี้เป็นยังไงคะอธิบายอีเปียมา
800 บาทมาดู
เอาน้ำให้กูเนี่ย เอาน้ำมา
เรื่อง
อย่าปล่อยโปกันหลายเต็ม
ติดตา
เดี๋ยวเต่าเขาไม่ชอบนี่หรอก
ติด
ขนตาก็หลุดไปแล้วนะ
เปรมพูดใหม่อีกรอบทวนคำถามอีกรอบเปรม เตานี้ตั้งแต่กินข้าวข้ามใหญ่แล้วจ้า ป้ากินข้ามใหญ่แถว่ามันงูเหลือมอ้วนมากอ้วนอ้วน
อีเป็ดบ่ดีเนาะเพ่งไปแล้ว
ทากินคืออมโค้ยเปตาอมโค้ยเก่งแท้ฮ่าฮ่า
เก่งมากก็ต้องลองดู
เว้าโดนใจให้ขอเรื่องบีทอกไปเดทกันป้าหน่อย แม่ถือไม้แบบ
เป็ดมึงอย่าปล่อยโปกกูละ
วันนี้โดนปล่อยโป๊ะอยู่นะ เต่ารู้หมดแล้วนะนี่ว่าผ่านมากี่คนเสียใจแทนเต่ามาก
มันแค่อดีตปะเปมบัดมึงเนี่ยบัดนี้ก็บอกกอสั่งมึงไปหับอันเอามอเตอร์ไซค์ไปยืนเขาเป็นเดือนพุ่นตัว ตะกี้เป็นนักศึกษาค่ะคุณเปรมก็เลยมาบักกอสั่งอยู่บ้านโนนม่วงเนี่ยไปอยู่น้ำเขาเป็นเดือน เขามาหับไปนอนหมองเฮี้ยนสังกะสีฝนกับหัวใส่ คือจะคิดว่าเจ้าของเป็นตายอะไรไทยสมัยตะกี้ของอีปอบ
นี่ลูกนี่ลูก
อีน้อยนะ
มีลูกออกมาแล้วมา
อีน้อยนาวะสวัสดีพี่น้อยนาคนสวยจ้า
ผู้ใด
อีน้อยนา หัวแม่ สวัสดีพี่น้อยนา
อย่ามายองเจ้าของไรถอยอีหน่อยนะน้องเต่ามาบอกมึงหรอกน้องเต่ามันน่ากลัว
กับหนุ
สวัสดีนะคะ CK หมูแดงค่ะ
่มครูพละที่แอบดูตรงระเบียงแล้วขึ้น ขี้แตกแล้วว่าเนี่ย
อย่าปล่อยปล่อยฉันหลาย เต่าจะไม่ชอบนี่อะค่ะโอ๊ย ใส่รูปที่ไหนอุ้ม บ่มีหรอกเจ
เสื้อเหมือน ผ้าคลุมตู้เย็นสมัยเด็กๆที่แม่ถักเลยค่ะ
สอนเขาอยู่ใส่สอนเขาไม่มีหรอกเจ
นี่ไง
บอกสอน
หมอนถักนะปอกหมอนถัก
ฮะ
ลองไว้แล้วมายืนคอยอา ไม่ใช่มือดีติดตา ติดตาผู้ติดตา
ประเดี๋ยวคนไม่แซ่บพี่หลี เหม็นน้ำ
แม่ย่าห้องดังลายสายเสือสีขาด เครื่องซักผ้าสีแดงขึ้นอืดแล้วค่ะแม่
อืม
น่ารักมาก
จ้า
น้อยหัวใจ
เบ้าเรื่อง
จดจำ
เดี๋ยว
ลานอนคอยทุกคืน
ผู้ชายรักวิกเป็นยังไงบ้างคะแม่
กลางข้างคอกู กลางข้างคอกู
วัดดีเดอร์
เดี๋ยวกลางข้างคอ
ส่งข่าวส่งข่าวและส่งข่าวส่งข่าวผู้บ่าว
ให้มารับหรอ
อย่าเปล่าค่ะกลางข้างคอ ตอนนี้ที่มาสิล้อกินอยู่ แต่เดือตอง
ผ้าคลุมโอ่งผ้าคลุมโอ่ง
ครับใช่ไหม เหม็นบอ
มันคือบะเข้มว่ะ
อุ้ยอย่ามาบอกเข้มต่อ
รถตู้สีแดง
พี่น้องคะช่วงนี้กาเฟซบุ๊กมันกสิเปลี่ยนไปในสักน้อยนะคะพี่น้องคะอยากพี่น้องแบบว่าติดตามแตงโมทางเพจน่ารักน่ารักชื่อว่าเพจแตงโมแตงโมอวบอึมนะพี่น้องค่ะ Facebook ปิดการมองเห็นนะคะวันนี้บอกพริกเข้าตาก็ไม่เป็นไรค่ะ
นักเป็น
ยังสวยอยู่เต่ายังรักอยู่นะคะ
โปรไฟล์เพจเป็นรูปอะไรคะโปรไฟล์เพจ
พูดได้อีก
อยากดูคลิปพี่
หารูปโปรไฟล์เพจเป็นรูปแบบผู้หญิงที่ยืนมวยเป็นใส่ภูไทยนะคะภูไทยปลอมพี่น้องค่ะ
ใส่ภูไทยนะคะ
ขายไม่ได้ไปแหลกแซ่บไปแหลกนัวแม่บเรียนมาชุดใหม่35 บาท เป็นแพ็คกะมี่นะคะน้องพี่น้องค่ะ นัวแห้ง ป้าไปซื้ออย่าปล่อยให้เราเหงายุทธานะพี่น้อง มาโชว์หมดปัญหาโกคาแหลกกินแต่ได้ดับมาโชว์หมดปัญหาโกคาแหลกกินแต่ได้วันนี้สปอนเซอร์เยอะต้องขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามตอนช่วงนี้ Facebook พังมากนะคะว้าวว้าวปลาแดกเฮีย ตองแม่มันนี่ แม่เหม็นแห้งปลาแดกเฮียใส่ของ
เอานี่ไงทิชชู่
เรื่องเปียกค่ะ
ตองแป๊บนึง
โมเมนต์ทั้งห้องเลยนะ
เหม็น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 มันโดน
เอาทิชชู่เปียก
ต้องเอาชั้นออก
ปลาแดกเฮียค่ะ
ลมเร็ว
อารมณ์แล้วอารมณ์แล้วอารมณ์แล้วพี่น้องค่ะเฟซบุ๊กปิดกัดไปตามที่แตงโมอบเอิ่มเด้อกินหอดสุกอนนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ฝากรักเต่าด้วยนะคะ แม้ประแดกความเอาขอบคุณทีมงานหลายๆคนประแดกความ <laughs> ประแดกความใส่ชุด <laughs> ขอบคุณสำหรับคนอ่านนะคะพี่ต้องนะคะ
เป็นหายาเดฝนเทลงมาอย่าง จนว่าน้ำมันไหลออกแกง น้ำแกงหน้าน้องก็เขา
แล้วก็พี่แฟงแล้วก็พี่อุ้มค่ะน้องเติ้ลหลบไปแล้วนะคะ
หอย
ลมเร็ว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 
ไหลมารวมกันทั้งหอยใหญ่